สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่อง วีรกรรมสุดแสบและแสนดี สไตล์น้องเว้นเดย์ในซีรีส์เรื่องนี้กันค่ะ Wednesday พี่สาวคนโตจากบ้านอดัม ชื่อของ Wednesday ไม่ได้มาจากที่เธอเกิดวันพุธ เธอเกิดวันศุกร์ที่ 13 โดยชื่อของเธอมาจากท่อนหนึ่งในเพลงกล่อมเด็กที่แม่เธอชอบ Wednesday is child is full of war หรือที่แปลว่า Wednesday เป็นลูกคนกลางผู้ทุกข์ระทม โดยมาเริ่มจากวีรกรรมสุดแสบของน้องเว้นเดย์กันก่อนค่ะ เปิดเรื่องมาด้วย Wednesday Addams นักเรียนมัธยมปลายได้พบว่าน้องชายของเธอถูกมัดไว้ในตู้เก็บของ เธอได้เห็นนิมิตผ่านทางพลังจิตของเธอและพบว่าคนที่แกล้งน้องชายเธอคือดานตัน เธอจึงพยายามแก้แค้นให้กับน้องชายของเธอ โดยการนำปลาปิรันย่าไปปล่อยในสระว่ายน้ำ โดยประโยคเด็ดที่เธอพูดออกมาก็คือ ฉันเท่านั้นที่ทรมานน้องชายของฉันได้ หลังจากนั้นเธอก็ถูกไล่ออก และต้องเข้ารับการบำบัดสัปดาห์ละ2ครั้งโดยคำสั่งศาล และครอบครัวของเด็กที่เธอทำร้าย ก็กำลังจะแจ้งความเธอข้อหาพยายามฆ่า โดยเธอไม่ได้รู้สึกผิดแม้แต่นิดเดียว สิ่งที่ทำให้เธอไม่พอใจคือ ประวัติของเธอจะด่างพร้อย เพราะทุกคนจะได้รู้ว่าเธอปิดจ็อบได้ไม่สำเร็จ พ่อแม่ของเธอ มอร์ติเซียและโกเมส ตัดสินใจที่จะส่งเธอไปเรียนที่ Nevermore Academy ซึ่งเป็นโรงเรียนสำหรับพวกนอกคอก ด้วยความหวังว่าเธอจะสามารถหาเพื่อนใหม่และปรับตัวเข้ากับสังคมได้ โดยก่อนที่เธอจะถูกส่งมาเรียนที่ Nevermore เธอได้ย้ายโรงเรียนมามากกว่า 8 โรงเรียนภายใน 5 ปี หลังจากนั้นเธอก็ได้พบกับรูมเมทของเธอ อีนิดซินแคลร์ หรือหมาป่าฟรุ้งฟริ้ง เป็นผู้ที่ตรงข้ามกับเวนเดย์ทุกอย่าง เธอชอบทุกอย่างที่มีสีสัน มีนิสัยที่ร่าเริงและเป็นมิตร ตรงข้ามกับ Wednesday ที่ชอบอยู่อย่างสันโดษ และเป็นโรคภูมิแพ้สีสัน ถ้าเธอเจอกับสีสันเมื่อไหร่ เธอจะเป็นผื่นลมพิษและเนื้อลอกออกจากกระดูก เธอจึงมีเครื่องแบบพิเศษที่ไม่เหมือนคนอื่นๆทั่วไปในโรงเรียน และ Wednesday ได้แบ่งครึ่งห้องของเธอให้ปราศจากสีสันใดๆ และได้บอกว่าฝั่งของอีนิดนั้นดูเหมือนอ้วกที่พุ่งเป็นสายรุ้ง โดยในขณะที่อีนิดกำลังพา Wednesday เดินชมโรงเรียน ไอแจ็คเพื่อนร่วมโรงเรียนของอีนิดก็ได้มาพูดคุยกับอีนิดและบอกกับอีนิดว่า เธอรู้ไหม Wednesday รูมเมทของเธอเป็นพวกกินเนื้อมนุษย์และเขมือบเด็กในโรงเรียนเก่า โดย Wednesday ได้ตอบกลับไปว่า ตรงกันข้ามที่จริงฉันนำร่างเหยื่อไปหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วค่อยป้อนให้สัตว์เลี้ยงแสนน่ารักกิน ต่อมาเมื่อแม่ของเธอกำลังจะกลับบ้าน เธอได้ร่ำลาลูกและมอบสร้อยที่ระลึกไว้ให้เธอ เธอได้ตอบกลับแม่ไปว่า วิญญาณตัวไหนของแม่เสนอให้เอาเครื่องรางที่น่าเกลียดนี้มาให้หนู หลังจากนั้นเธอก็ได้เข้ารับการบำบัดโดยจิตแพทย์ชื่อดัง โดยระหว่างการบำบัด นักบำบัดได้ถามถึงมุมมองที่เธอมีต่อโลก และปรัชญาประจำใจของเธอ เธอตอบว่า ง่ายมาก เธอมองว่าโลกนี้เป็นสิ่งที่ต้องทนอยู่ และปรัชญาประจำใจของเธอก็คือ ฆ่าได้ฆ่า ไม่งั้นก็โดนฆ่า คุณคงเคยได้ยินสุภาษิตที่ว่า อย่าเอามีดเล็กไปสู้กับดาบ เว้นแต่จะซ่อนให้ดี โดยนักบำบัดได้บอกกับเธอว่า ปัญหาของเธอคือเธอไม่รู้สึกผิดที่ทำร้ายเด็กผู้ชายคนหนึ่ง จนเสียอัณฑะไปข้างหนึ่ง เธอได้ตอบกลับไปว่า เธอได้ช่วยโลกไว้ต่างหาก คนอย่างเขาไม่ควรปล่อยให้เจริญพันธุ์ หลังจากที่เธอเข้าไปในโรงเรียน เธอก็ได้ท้าดวลฟันดาบกับเด็กนักเรียนตัวจี๊ดอย่างเบียนก้า หญิงสาวยอดนิยมในโรงเรียน หลังจากที่เธอได้ต่อสู้กับโลเวนอยู่ จนทำให้ Wednesday ได้รับบาดเจ็บ โดยวีมครูใหญ่ของโรงเรียนคอยจับตาดูพฤติกรรมต่างๆของ Wednesday ในโรงเรียน และเธอยังรู้ว่า Wednesday มีนิมิตในเรื่องต่างๆ เช่นเดียวกับแม่ของเธอ Wednesday จึงต้องระวังตัวมากเป็นพิเศษ และวีมให้เธอหาชมรมเข้าโดยลิสต์รายชื่อชมรมมาให้เธอไปศึกษา และเลือกดูว่าสนใจชมรมไหน และต้องเลือกมา1ชมรม โดยชมรมแรกที่เธอเข้าไปศึกษาก็คือ ชมรมร้องเพลงที่มีเบียงก้าอยู่ในชมรมนั้นด้วย แต่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ได้สนใจเรื่องการเข้าชมรมเท่าไหร่ แต่เข้าไปสอบถามเบียงก้าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในป่ามากกว่า โดยในการออดิชั่นในครั้งนี้ของเธอ เสียงของเธอทำให้แก้วและกระจกถึงกับร้าว เธอได้บอกว่านี่คือเสียงที่มีแต่หมาเท่านั้นถึงจะได้ยิน ต่อมาเธอก็ได้ไปชมรมของฟาเวีย คือชมรมยิงธนู ซึ่งดูเหมือนเธอจะเก่งอยู่ไม่น้อย และเธอก็ได้ถามถึงข้อมูลของโรวานกับฟาเวียที่เป็นรูมเมทของเขา เพื่อนำมาไขคดีเพิ่มเติม และก็ได้กล่าวหาฟาเวียว่าเป็นพวกผู้ดีขี้เหยียด ต่อมาเธอได้ยินเบียงก้าคุยกับฟาเวียถึงแผนการที่จะเข้าร่วมการแข่งขันโพคัพ และนินทา Wednesday เธอจึงคิดที่จะช่วยอีนิดให้ชนะการแข่งขันโพคัพ เพื่อให้เบียนก้าขายหน้า การแข่งขันโพคัพเป็นการแข่งพายเรือแคนู วิ่งแข่งในป่าโดยไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆทั้งสิ้น เธอจึงเข้าร่วมกับอีนิดเพื่ออยากเอาชนะเบียงก้า เพราะเธอรู้ว่าที่เบียงก้าสามารถชนะได้ทุกปี เพราะเธอมีพลังไซเรน เว้นเดย์กับทิงจึงช่วยกันจัดเตรียมการแข่งขัน และสามารถชนะมาได้ โดยได้รับความช่วยเหลือจากทิงในการจัดการกับเงือกที่เข้ามาโจมตีใต้น้ำและทำร้ายเรือของคู่แข่ง จนทำให้ทีมของเธอสามารถชนะการแข่งขันมาได้ และในที่สุดเธอก็ได้ค้นพบห้องลับแห่งหนึ่ง จากสัญลักษณ์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าของหนังสือ เป็นสัญลักษณ์ของสมาคมไนท์เชด และเธอสามารถค้นพบวิธีลับเข้าห้องได้ด้วยการแก้ไขปริศนา และพบว่าวิธีเปิดห้องคือการดีดนิ้ว2ครั้ง ทำให้เธอได้พบกับหนังสือเล่มที่เธอตามหา แต่กลับพบว่ามีคนลักพาตัวเธอมา ซึ่งเป็นสมาชิกชมรมงี่เง่าที่ทำกิจกรรมไร้สาระ เช่นกิจกรรมปาร์ตี้บนดาดฟ้า แช่น้ำตอนเที่ยงคืน โดยฟาเวียได้ชวนเธอเข้าชมรม แต่เธอกลับกล่าวกับสมาชิกในชมรมว่า สมาชิกชมรมนี้ถือเป็นมือสมัครเล่น ไก่อ่อนที่ทำให้เสียชื่อเสียงในวงการลักพาตัว หลังจากที่เธอได้ทราบว่าผู้ที่ก่อตั้งเมืองเจริโค คือโจเซฟแคกสโตน เป็นผู้ที่ทำลายล้างพวกนอกคอก โดยการเผาไฟทุกๆคน และเธอได้พบกับกูดดี้ บรรพบุรุษของเธอในนิมิต เธอจึงได้รู้ความจริงว่า โจเซฟแคกสโตน ชอบกดขี่พวกนอกคอก และต้องการทำร้ายเผ่าพันธุ์นอกคอกทั้งหมด และเบาะแสนี้เองทำให้เธอรู้ว่า เธออาจไม่ใช่ผู้ที่ทำลายล้างโรงเรียนตามคำทำนาย แต่ผู้ที่ต้องการทำลายล้างโรงเรียนคือโจเซฟแคกสโตน เธอจึงจัดการให้ติงเผาอนุสาวรีย์โจเซฟแคกสโตน พร้อมกับเล่นเชลโลไปด้วยอย่างเมามัน ในงานพิธีรำลึกของโจเซฟแคกสโตน เพื่อแก้แค้นให้กับบรรพบุรุษของเธอ โดย Wednesday นั้น จากที่เราเห็นกันว่ามีความคิดที่สุดโต่ง เห็นต่าง อุปนิสัยที่บ้าบิ่น ไม่กลัวตาย แต่ในบางครั้ง Wednesday ก็มีมุมที่เห็นอกเห็นใจผู้อื่น แต่อาจจะแสดงออกมาไม่เหมือนคนปกติ เธอจึงแสดงออกด้วยวิธีอื่นๆแทน เห็นได้จากการที่เธอพยายามแก้แค้นให้กับน้องชายของเธอ แสดงให้เห็นว่าเธอก็เป็นห่วงเป็นใยน้องชายของเธอเช่นกัน ก่อนที่ครอบครัวของเธอกำลังจะกลับบ้านหลังจากที่มาส่งเธอที่โรงเรียน เธอได้บอกกับน้องชายของเธอว่า นายมันอ่อนด้อยแถมยังอ่อนแอ ไม่มีทางอยู่รอดได้ถ้าพี่ไม่อยู่ด้วย ให้เวลา2เดือนเต็มที่ นี่ก็เป็นประโยคที่แสดงความเป็นห่วงสไตล์เวนเดย์ที่มีให้กับน้องชายของเธอ ต่อมาไทเลอร์และเวนเดย์นัดพบกันที่งานเทศกาลเพื่อจะเตรียมตัวหลบหนี แต่ Wednesday ได้พบกับโรเวนและเห็นนิมิตการโดนทำร้ายของโรเวน จึงตั้งใจเข้าไปช่วย แต่โรเวนกลับพยายามที่จะฆ่าเธอ เพราะคิดว่า Wednesday อยู่ในคำทำนายของแม่ที่อยู่ในหนังสือ ว่า Wednesday จะทำลายพวกนอกคอกและโรงเรียนเนเวอร์มอร์ แต่ก็ถูกสัตว์ประหลาดฆ่าตายไปเสียก่อน ซึ่งทำให้รู้ว่า Wednesday นั้นก็เป็นห่วงเป็นใยผู้อื่นอยู่บ้าง จากการที่คิดจะเข้าไปช่วยเหลือโรเวนอย่างไม่เกรงกลัว ต่อมาหลังจากที่เธออยู่ร่วมห้องกับอีนิดหมาป่าฟุ้งฟิ้ง ในคืนพระจันทร์เต็มดวง เธอได้ถามอีนิดว่าทำไมเธอถึงไม่ไปแปลงร่างกับเพื่อน อีนิดได้ตอบว่าเธอนั้นไม่สามารถแปลงร่างได้ ทำได้เพียงชูกรงเล็บขึ้นมาได้เท่านั้น โดยเธอพยายามเกือบทุกวิถีทางแล้ว แต่กลับพบว่าบางทีเธออาจไม่สามารถแปลงร่างได้ตลอดไป และเธอก็จะกลายเป็นหมาป่าที่เดียวดาย โดนไล่ออกจากฝูง หมดโอกาสหาคู่ อยู่อย่างโดดเดี่ยว และอาจต้องตายเพียงลำพัง และอีนิดก็ร้องไห้ โดยเวนเดย์ได้ให้คำแนะนำว่ายังไงทุกคนก็ต้องตายเพียงลำพัง เวนเดย์ก็ถามว่าอีนิดจะร้องไห้ทำไม โดยอีนิดก็ตอบว่าเพราะเธอเสียใจ คนอย่างเธอคงไม่เคยร้องไห้สินะ เวนเดย์เพื่อเป็นการปลอบใจอีนิดจึงได้เล่าเรื่องราวเหตุการณ์ตอนที่เธออายุ6 ขวบ เธอเคยเลี้ยงแมงป่องตัวหนึ่งไว้ ชื่อพานิโร เธอพาแมงป่องของเธอไปเดินเล่นในยามบ่าย และก็โดนดักโจมตีโดยวัยรุ่นที่ไม่เข้าใจว่าคนประหลาดแบบไหน ถึงได้มีแมงป่องไว้เป็นสัตว์เลี้ยง วัยรุ่นทั้งสองคนบังคับให้เธอมองดูแมงป่องของเธอ ถูกรถทับตายไปต่อหน้าต่อตา หลังจากวันที่เธอฝังร่างของน้องบนหลุมศพ เธอก็ร้องไห้จนปวดใจ แต่น้ำตาของเธอก็ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ เธอจึงสาบานว่าจะไม่ร้องไห้อีกต่อไป ซึ่งการเล่าเรื่องราวในอดีตให้อีนิดฟัง ก็ถือเป็นการปลอบใจและแสดงถึงความไว้วางใจของเธอ ที่มีต่ออีนิด ที่เธอนั้นนำเรื่องราวมาแบ่งปันให้อีนิดฟัง ต่อมา Wednesday ได้เคยช่วยเหลือยูจีนจากการที่ถูกชาวพลเมืองกลั่นแกล้ง เพราะยูจีนทำให้เว้นเดย์นึกถึงน้องชายของเธอ และ Wednesday ยังเป็นเพื่อนเพียงคนเดียวของยูจีนอีกด้วย นอกจากนั้นหลังจากที่เธอพบว่ายูจีนกำลังตกอยู่ในอันตราย เธอก็รีบร้อนที่จะเข้าไปช่วยเขาในทันที โดยไม่เกรงกลัวอันตรายใดๆ และเธอก็โทษว่าเป็นความผิดของเธอที่ปล่อยให้ยูจีนเข้าไปในป่าคนเดียว ในขณะที่เธอไปงานเต้นรำ และเธอยังไปเยี่ยมเขาในที่โรงพยาบาลเป็นประจำอีกด้วย ในบางครั้งถึงแม้ว่าเธออาจจะดูเย็นชากับครอบครัวของเธอ แต่เมื่อครอบครัวเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดีขึ้น เธอก็พร้อมที่จะช่วยเหลือในทันที หลังจากที่พ่อของเธอถูกจับกุมในข้อหาฆาตกรรมแกเรต เธอได้ปลอบใจน้องชายของเธอ ว่าเราสองพี่น้องต้องเข้มแข็ง เพราะพ่อและแม่ของเราที่ต้องแยกจากกันจะต้องใจสลายแน่ๆ เพราะเขาทั้งคู่นั้นไม่เคยแยกจากกันแม้แต่คืนเดียว แล้วเธอจับพิรุธได้ว่า พ่อและแม่ของเธอต่างมีอะไรปิดบังไว้ และช่วยไขคดีเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ให้กับพ่อของเธอได้ในที่สุด เวนส์เดย์มักจะปกป้องเพื่อนของเขาเสมอ แม้บางครั้งเวนส์เดย์จะหลอกใช้เพื่อนอยู่บ่อยๆ ในการให้ได้สิ่งที่เธอต้องการ เพราะเธอถูกห้ามออกจากโรงเรียน เธอจึงต้องใช้เพื่อนๆ เป็นข้ออ้างในการพาไปสืบค้นเรื่องราวปริศนาต่างๆ อย่างเช่นหลอกให้ไทเลอร์มารับ หรือการหลอกอีนิดว่าจะไปฉลองวันเกิดด้วยกันข้างนอก แต่ความจริงแล้วกลับพาไปสืบค้นเรื่องราวปริศนา และทำให้เกิดอันตรายอยู่บ่อยครั้ง แต่เธอก็ขอน้อมรับความผิดทั้งหมดไว้ที่เธอคนเดียว โดยกล่าวว่าเพื่อนของเธอไม่มีส่วนรู้เห็นในเหตุการณ์ครั้งนี้ ต่อมาความสัมพันธ์ของ Wednesday และติง ความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นเป็นห่วงเป็นใยกันอยู่เสมอ ติงนั้นคอยช่วยเหลือเวนเดย์ทุกอย่าง แม้ในบางครั้งเธอจะพูดจาทำร้ายจิตใจติงอยู่บ่อยครั้ง เมื่อเวลาที่ติงทำภารกิจไม่สำเร็จ แต่เมื่อติงถูกทำร้ายโดยได้รับบาดเจ็บอย่างสาหัส Wednesday ก็รีบทำการช่วยเหลืออย่างเร็วที่สุด และเธอได้ร้องไห้อย่างเสียสติอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน โดยเหตุการณ์นี้ทำให้เห็นว่า Wednesday นั้นเป็นห่วงและรักติงเพียงใด นอกจากเรื่องคดีฆาตกรรม ปริศนาสัตว์ประหลาด ตัวซีรีส์ก็จะพาให้เห็นถึงสาวเวนเดย์ในอีกแง่มุมหนึ่งก็คือ ความรัก ก็บอกเลยว่าไม่น่าเชื่อเลยว่าเธอจะมีความรู้สึกรักกับเขาบ้าง ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของน้อง Wednesday ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ